เสียงหัวเราะของผู้สูงวัยค่ะ คือเสียงของการมีชีวิตที่ไม่ได้จางหายไปตามกาลเวลา ที่ตำบลคลองทับจันทร์อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว มีชุมชนชายแดนเล็กๆนะคะ ที่ซ่อนเรื่องราวการดูแลสุขภาพแบบพึ่งพาตนเองเอาไว้อย่างน่าชื่นชมค่ะ ทั้งยังเป็นต้นแบบการเสริมสร้างสุขภาวะที่ดี และลดการเข้าถึงบริการสาธารณสุขในพื้นที่
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้า วันนี้เป็นอะไรมาคะ
ก็ปกติค่ะแต่อยากมาให้หมอคุณหมอวัดดูบ้างว่าเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออยากวัดความดันดูนะคะ โอเค ป้าแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ
อืม
อืมช่วงนี้อย่าเพิ่งพูดนะคะ นั่งเฉยๆก่อนนะโอ้ความดันดีมากเลยค่ะคุณป้า
เอาเหรออืม
ร้อยยี่สิบเจ็ดสิบแปดค่ะชีพจรหกสิบหกค่ะ
ป้าวลี หญิงวัย เจ็ดสิบห้า ปี ผู้ที่เคยเข้าใช้บริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองทับจันทร์ในการดูแลสุขภาพอยู่บ่อยครั้ง เนื่องมาจากไขมันในเลือดสูง แต่ปัจจุบันป้าวลีและกลุ่มเพื่อน หนึ่งใน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุตำบลคลองทับจันทร์ กลับลดการพึ่งพาการเข้าถึงบริการสาธารณสุข ลดการเจ็บป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ช่วยแบ่งเบาหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ ด้วยการเข้าร่วมชมรมผู้สูงอายุตำบลคลองทับจันทร์
ทางตำบลเราอะค่ะมีจำนวนผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะนะคะตอนนี้ก็ปัจจุบันเนี่ยนะคะประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดในพื้นที่นะคะซึ่งก็เป็นปริมาณที่เยอะแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุเองเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มที่ทำให้เกิด การดูแลแล้วก็เกิดปัญหารอบด้านเนาะก่อนหน้านี้เราก็จะเป็นการทำคลินิกแบบปกตินะคะแล้วก็มีการให้ความรู้ สามอสองสนะคะออกกำลังกายสุขภาพดีดูแลฟันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่หลังจากที่เรามีกลุ่มชมรมผู้สูงอายุเนี่ยค่ะก็ได้มีการติดต่อกันนะคะแล้วก็เชื่อมโยงกันเนาะ ทางกลุ่มชมรมผู้สูงอายุเองอะค่ะก็ได้มีการเอานวัตกรรมด้านการแพทย์แผนไทยเข้ามาใช้ในกลุ่มคลินิกเบาหวานความดันของเรา อย่างเช่นตัวไม้นวดก้านตาลุงหงาอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้เพื่อที่จะลดอาการชาเท้าของผู้ป่วยเบาหวานเงี้ยค่ะก็ได้มีการสอนในคลินิกแล้วก็ทางผู้ป่วยของเราเนี่ยก็มีอาการชาเท้าที่ลดลงมีอาการที่ดีขึ้นนอกจากจะช่วยเจ้าหน้าที่ทำงานแล้วก็คือลดภาระเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
หายใจลึกๆครับ กั้นลมหายใจไว้
ยามเย็นที่ลานศาลากลางหมู่บ้าน จะเต็มไปด้วยพลังของผู้สูงอายุที่มารวมตัวกันออกกำลังกาย ด้วยรอยยิ้มเสียงทักทายและท่าทางการเคลื่อนไหวอย่างพร้อมเพรียง นี่คือกิจกรรมประจำวันของชมรมผู้สูงอายุตำบลคลองทับจันทร์ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของคนในชุมชน และการสนับสนุนอย่างใกล้ชิดจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองทับจันทร์
ผู้สูงอายุเนี่ยก็ เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วก็ มีจำนวนจากเดิมเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ร้อยละสิบตอนนี้ขึ้นมาที่ร้อยละสิบห้าถึงสิบหก ส่วนหนึ่งผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเป็นผู้ป่วยกลุ่มที่เป็นกลุ่มกลุ่มป่วยป่วยที่เป็นป่วยเรื้อรังเขาก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น นะครับแล้วก็ อย่างเช่นผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยนะครับน้ำตาลก็จะลดลงผู้ป่วยที่เป็นความดันโลหิตสูงความดันโลหิตสูงก็จะลดลงสำหรับ กลุ่มเสี่ยงก็จะเป็นก็จะมีค่าน้ำตาลนะครับเป็นปกติแล้วก็ความความดันโลหิตเป็นปกติครับเราอยากที่จะให้มีกลุ่มแกนนำแพร่หลายนะครับแกนนำผู้สูงอายุแพร่หลายลงไปช่วยกันทำในหมู่บ้านให้หมู่บ้านนี้แข็งแรงนะครับให้ให้ ทุกหมู่บ้านเนี่ยได้ได้มีกิจกรรมออกกำลังกายทุกหมู่บ้านครับ
ลานกิจกรรมแห่งนี้ไม่ใช่แค่พื้นที่การออกกำลังกาย แต่ยังเป็นพื้นที่ทางใจที่ผู้สูงอายุได้พบปะพูดคุย และแบ่งปันกำลังใจให้กันและกัน โดยป้าวลีบอกว่าที่นี่คือรอยยิ้ม คือความสุข และคือที่ที่สร้างสุขภาพให้แข็งแรงขึ้น
ดีขึ้นมากเลยค่ะ สมัยก่อน ก็มันจะเวียนหัวนิดหน่อยพอออกกำลังกายปุ๊บมันก็ดีขึ้นค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยพอมาเจอเพื่อนปั๊บก็มีอารมณ์ สนุกสนานได้คุยกันก็ มีความสุขค่ะของตามภาษาของคนผู้สูงอายุเนาะ ถ้าอยู่บ้านก็เหงาถ้าอย่างนี้ก็ทั้งออกกำลังกายด้วยทำกิจกรรมด้วยก็เพลินดีค่ะมันไม่เหงา การที่มีสุขภาพที่ดีเราจะป้องกันก่อนโดยการออกกำลังกายเนาะออกกำลังกายแล้วก็ ทำจิตใจให้สบายเงินทองที่มีที่จะต้องไปรักษาตอนที่เราไม่สบายมันก็ยังคงอยู่ เราก็มีฐานะที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ในส่วนของผมเป็นผู้นำชุมชนของตำบลคลองทับจันทร์ ก็ยินดี ที่มีผู้นำ ผู้สูงอายุได้รวมกลุ่มเพื่อให้ผู้สูงอายุที่อยู่บ้าน จะได้ไม่เหงาเพื่อจะได้มารวมกลุ่มทุกวันอาทิตย์แล้วก็จะมีการออกกำลังกาย แล้วก็จะมีการเยี่ยมผู้สูงอายุตามบ้าน แล้วก็จะจัดกิจกรรม ในตำบลไปเวียนเวียนการเต้นการรำในตำบลก็จากคนที่ อยู่ป่วยที่เดินไม่ค่อยไหวก็จะเดี๋ยวนี้ก็เขามารวมกลุ่มออกกำลังกายทุก เขาจะ ทุกวันอาทิตย์เขาจะเปลี่ยนเวียนกันไปแต่ละหมู่บ้าน ก็เดี๋ยวนี้ก็ร่างกายเขาก็แข็งแรงดี
จากอดีตการเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อย่างเข้าสู่วัยชรา แต่วันนี้ผู้สูงวัยหลายคนที่นี่สามารถดูแลสุขภาพตนเองได้ดีขึ้น โดยวิธีง่ายๆที่เริ่มต้นจากภายในชุมชน
ค่ะเมื่อกี้นะคะนอกจากจะเป็นการออกกำลังกายประจำวันของผู้สูงอายุตำบลคลองทับจันทร์แล้วนะคะยังมีนวัตกรรมด้านการแพทย์แผนไทยค่ะที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุให้เหมาะสมตามวัยนะคะทุกท่านเห็นนะคะนี่ก็จะเป็นการนวดเท้าของชมรมผู้สูงอายุตำบลคลองทับจันทร์นะคะ
แม้ที่นี่ไม่มีเครื่องมือแพงๆ ไม่มีห้องฟิตเนสหรู แต่สิ่งที่มีมากกว่าคือความเข้าใจ ความร่วมมือ และความรักที่หล่อหลอมเป็นพลังแห่งสุขภาพดีอย่างยั่งยืน ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน